ประวัติศาสตร์หน้าใหม่กำลังจะเกิดขึ้น รองเท้าสตั๊ดคู่เอกกำลังจะเปลี่ยนมือ ต้องบอกเลยว่ารองเท้าสตั๊ดที่ร้อนแรงที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาก็คือรุ่นนี้ แพน ที ห้า Balancer Charge X สองพันยี่สิบสาม สีส้มเงิน รุ่นนี้สร้างยอดขายถล่มทลายตลอดปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ด้วยดีไซน์ของเขาที่โฉบเฉี่ยวโดดเด่นไม่เหมือนใคร มาพร้อมกับสีสันที่สะดุดตา นอกจากนี้รุ่นนี้ยังได้นักฟุตบอลทีมชาติไทยขวัญใจมหาชน อุ้มธีราทรบุญมาทันมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับรุ่นนี้ รุ่นนี้ตัวเบสิกเปิดตัวในราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท แต่ตอนนี้ทางร้าน Mini Mall All Outlet จำหน่ายอยู่ที่ราคา หกร้อยห้า บาทเท่านั้น ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลมานี้ทำให้รุ่นนี้เป็นพระเอกตลอดมาในปี สองพันยี่สิบสาม พระเอกหน้าใหม่อย่างเสือขาว จะมาขีดเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ไปพร้อมกับทุกๆคน พี่ๆท่านไหนอยากร่วมขีดเขียนประวัติศาสตร์ไปพร้อมกับพี่อุ้มธีราทรบุญมาทัน เตรียมตัวให้พร้อม ปีนี้เสือขาวมาแน่